สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอีสานทีคกับผมอ้วนเล็กหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงพระเครื่องของหลวงปู่หมุนกันครับ สมัยที่ผมได้มีโอกาส ทำรายการแล้วก็ได้สัมภาษณ์คุณแจ็คเสมานะครับ ก็มีอีกหนึ่งพระเครื่อง ที่เรียกว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยนั่นก็คือ ท้าวเวสสุวรรณ เราเคยชมคลิปวิดีโอของอีสานทีคที่ทำเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณในสไตล์ของวัดสุทัศน์แล้วนะครับวันนี้เรามาดูท้าวเวสสุวรรณ ที่เป็นสไตล์ของวัดป่าหนองลง ซึ่งถ้านับจริงๆนี่คือท้าวเวสสุวรรณ รุ่นแรกของหลวงปู่หมุนที่ออกโดย วัดป่าหนองลงนะครับ โดยผู้สร้างคืออาจารย์ ธีรบูล เป็นท้าวเวสสุวรรณที่เป็นรูปหล่อ หล่อแบบใหม่นะครับก็คือหล่อฉีด จะต่างจากหล่อโบราณ จะสังเกตได้ว่า บางองค์จะเห็น คราบของปูนติดอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม จำนวนการสร้างนั้นว่ากันว่าอยู่ที่หลักร้อยต้นๆก็คือไม่เกินห้าร้อยองค์นะครับ รูปแบบลักษณะจะมีความคล้ายคลึงกับ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณของอาจารย์อิฐปีสามสองนะครับโดยพุทธคุณนั้นว่ากันว่า ทั้งเรื่องกันผีกันคุณไสยและนอกจากนั้นยังมีเรื่องพุทธคุณที่เกี่ยวกับโชคลาภมากมายเลยครับคุณผู้ชม นี่คือท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่หมุนที่เรียกว่า เป็นรุ่นแรก ออกโดยวัดป่าหนองหล่มนะครับ ติดต่อเราอีสานทีคโทร ศูนย์ เก้า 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 สอง เก้า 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 แปด สอง หรือแอดไลน์มาที่ เอ ยู เอ เอ็น เค ไอ ที ที ไอ ครับ